สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ AnewsTime วันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะสรุป จำนวนตัวเลข สวัสดิการและก็มาตรการต่างๆของภาครัฐ เอามาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านสอบถามเข้ามามากเหมือนกันนะครับว่า จำนวนเงินเท่านั้นจำนวนเงินเท่านี้นะครับ เห็นข่าวว่า จะโอนเข้าบัญชี เห็นข่าวว่าจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการ เห็นข่าวว่าจะโอนเข้าบัตรประชาชนโดยตรงต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ มันเป็น จำนวนตัวเลข แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือโครงการหรือว่ามาตรการอะไรเก่าหรือใหม่กดเป็นเงินสดได้ไหม นะครับ หรือว่ามันมีเงื่อนไขอย่างไร แอดมินจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ตัวเลขที่เราเห็นอยู่ตามหน้าสื่อต่างๆตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวตัวเลข หนึ่งพัน บาทบ้างละนะครับ สามพัน บาทบ้างละ สี่พัน บาทบ้างละ ห้าพัน บาทบ้างละ รวมถึงอาจจะมี เจ็ดพัน บาทด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากมาตรการโครงการต่างๆของภาครัฐทั้งเก่าและใหม่ ทั้งที่จริง และปลอม แล้วก็บิดเบือนนะครับ จริงก็คือ รายงานกันตามนั้นก็คือมีจริงๆ ปลอมก็คือไม่ได้มีมูลความจริงเลยนะครับ เอาของเก่ามาขายฝันใหม่ หรือบิดเบือน ก็คือมีจริงแต่ใช้การพาดหัวข่าวหรือการใช้ตัวเลขทำให้สับสน คนกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้มีสิทธิ์ก็คิดว่าตัวเองจะได้ด้วย แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเพราะนั้น ไปเริ่มกันที่ ตัวเลขต่ำสุดคือ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยตอนนี้มี ข้อมูลกล่าวถึงตัวเลขตัวนี้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดคือมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ ที่มีการ อนุมัติ งบกลางนะครับจากงบประมาณปี หกห้า เพื่อมาดูแล ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยก็คือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจำนวน หนึ่งพัน บาทนั้นมีการกล่าวถึงว่าเป็นการช่วยเหลือผู้พิการ นะครับแต่ถ้าหากเราลงไปดูในรายละเอียดสาระสำคัญแล้วเนี่ยเราจะทราบว่า หนึ่งพัน บาทนั้นไม่ใช่เข้าบัตรสวัสดิการทั้งหมดนะครับในส่วนของผู้พิการมันจะเข้ามาในบัตรสวัสดิการเนี่ยแค่สองร้อยบาทในช่วงปลายเดือนของทุกเดือน นะครับส่วนเบี้ยยังชีพของผู้พิการก็ยังได้แปดร้อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเนี่ยแปดร้อยเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม แต่อีกสองร้อยบาทมันจะเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงปลายเดือนประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ของทุกเดือนนะครับไอ้สองร้อยบาทเนี่ยมันกดเป็นเงินสดได้นะครับเพราะนั้นเวลาพาดหัวข่าวบอกว่า บัตรสวัสดิการเฮรับ หนึ่งพัน บาททุกคนพอเข้าไปฟังแล้วจริงๆคือเงินของผู้พิการ นะครับคนอื่นๆกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้พิการ ท่านก็ไม่ได้นะครับนะอย่างผู้สูงอายุ หรืออาชีพอื่นๆแม้ว่าท่านจะมีบัตรสวัสดิการท่านก็จะไม่ได้นะครับ รวมถึง ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยต้องฟังดีๆนะครับถ้า ข่าวไหน ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีการนำตัวเลข หนึ่งพัน บาทนำตัวเลขอื่นๆที่เอามารวมกันเช่นเอาค่าน้ำค่าไฟมาบวกกัน นะครับมันก็จะได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยนะครับเอาก๊าซหุงต้มมาบวกเอาค่าเดินทางมารวม ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือมันเป็นตัวเลขที่เราไม่สามารถจับต้องได้เลยนะครับสิ่งที่เราจับต้องได้ในบัตรสวัสดิการตอนนี้คือ เงินที่เข้ามาวันที่หนึ่งครับ นะอันนี้หมายถึงว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการทุกคนนะครับไม่ไม่แยกว่าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการ ถ้าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้เหมือนกันทุกคนเลยก็คือวันที่หนึ่งครับ ก็คือเงินสวัสดิการสองร้อยและสามร้อยตามเรท รายได้ของเรา กับ อีกอันหนึ่งคือเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทเท่านี้ครับ นี่คือสิ่งที่จับต้องได้ที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเงินพิเศษไม่ว่าจะเป็น เอ่อเบี้ยเพิ่มเติมของผู้พิการไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟไม่ว่าจะเป็นค่าก๊าซหุงต้มค่าเดินทงเดินทาง เหล่านั้นคือมันไม่ใช่ได้ทุกคนบางคนอยู่บ้านเช่าก็แทบจะเกินอยู่แล้วนะครับใช้ค่าน้ำค่าไฟยังไงก็เกิน นะครับอันนี้ก็มาทำความเข้าใจให้ทราบ อีกครั้งหนึ่งสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ สับสนตัวเลขนะครับ เอาเป็นว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับเอาง่ายๆแค่นี้ อ่ะตัวเลข หนึ่งพัน ไปแล้วไปดูตัวเลข สามพัน ตัวเลข สามพัน นี่มีหลายโครงการมากนะครับ ก็อย่างเช่นโครงการคนละครึ่ง นะครับคนละครึ่งเนี่ย คนที่ได้ไปแล้วตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งตุลานะครับส่วนตัวเลข สามพัน นี่คือคนที่สมัครใหม่ นะครับสมัครใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับแล้วเงินมันจะเข้าทีเดียว สามพัน เพราะนั้น ถ้าเห็นตัวเลข สามพัน ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าอาจจะเป็นของโครงการคนละครึ่งก็ได้ ซึ่งคนละครึ่งมันไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วเราก็จะต้องเติมเงินเราเข้าไปด้วยถึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการได้นะครับ ต่อมาครับ เป็นเงินของ กระทรวงพม.ที่มีโครงการออกมาตอนเดือนสิงหาคมนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนทั่วประเทศแล้วก็เต็มไปภายในไม่กี่วัน ที่เหลือตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนการรอจ่าย และที่สำคัญ มันไม่ใช่จะได้ สามพัน ทุกคน บางคนก็ได้ สองพัน บางคนก็อาจจะได้พันเดียว บางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเงิน ได้เป็นถุงยางชีพ ได้รับการช่วยเหลืออย่างอื่นจากกระทรวงพม.เพราะนักพัฒนาสังคม หรือว่านักสังคมสงเคราะห์เขาจะลงพื้นที่ ไปเจอท่านผู้ชมที่ลงทะเบียนเนี่ยที่บ้านถึงที่บ้าน โดยมีการโทรนัดหมายก่อนนะครับ เพราะนั้น คำว่า สามพัน ของกลุ่มเปราะบาง ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็คือเงินส่วนนี้ ก็คือไม่ได้ทุกคนอ่ะ ง่ายๆคือไม่ได้ทุกคน แต่ถ้ามีการพาดหัวข่าวเวอร์วังอลังการนั้นก็เตรียมตัวโดนหลอกได้นะครับ ต่อไปครับเป็นเงิน สามพัน ที่เพิ่งจะมีการพูดถึงกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังที่ประชุมสบสก็คือ เป็นเงินช่วยเหลือ รักษาระดับการจ้างงานของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือธุรกิจขนาดย่อม นะครับ เรียกว่ามีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คน ก็จะจัดอยู่ใน ธุรกิจ เอส เอ็ม อี กระทรวงแรงงานเนี่ยตีกรอบเอาไว้ที่ สิบ ประเภทนะครับ เอาไว้ที่ สิบ ประเภท แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาว่า สิบ ประเภท ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้น จะ ครอบคลุมกิจการประเภทอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเรามองจากการช่วยเหลือ เอ่อของระบบประกันสังคมที่ผ่านมามาตรา สามสิบสาม เนี่ยเราจะเห็นว่าก็คงจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวกับปากท้องของพี่น้องประชาชนนั่นแหละนะครับ อืม แล้วก็ที่สำคัญเงิน สามพัน บาทที่ช่วยเหลือระดับการ ที่ช่วยรักษาระดับการจ้างงานของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้น ไม่ได้จ่ายให้กับลูกจ้างหรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยตรง ย้ำว่าไม่ได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยตรง แต่จะจ่ายให้กับนายจ้าง ต่อลูกจ้างหนึ่งหัว หัวละ สามพัน บาทนะครับ ไม่เกิน สองร้อย ราย ไม่เกินลูก เอ่อ ก็คือจะต้องมีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คน แล้วที่สำคัญจะต้องขึ้นทะเบียนนายจ้างในระบบประกันสังคมด้วย และก็ยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติม ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ การรักษาระดับการจ้างงานนั้นนะครับ จะต้องมีการจ้างงานในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ถ้าเดือนไหนมีการจ้างงานต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบห้า เดือนนั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนเงิน สามพัน บาทนี้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นตัวเลข สามพัน ก็มีหลายโครงการมีหลายมาตรการนะครับ ต่อไปครับยังไม่หมดครับเป็นโครงการเก่าที่เพิ่งจะประกาศออกมาว่าจะเริ่มเฟสสามอีกครั้งหนึ่งก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน อันนี้เนี่ยเป็นการที่จะเอาเงินของเรานะครับนำออกไปเที่ยวไปท่องเที่ยวก่อนเป็นการเที่ยวเองนะครับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนำออกไปเที่ยวก่อน และภาครัฐก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทนี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเอาเงินเราออกไปก่อนอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการแจกฟรีอีก หรือแม้กระทั่ง ภาครัฐสนับสนุนค่าเครื่องบินนะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สองพัน บาท แล้วแต่เป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดนะครับที่เราจะนั่งเครื่องบินไปอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องออกค่าเที่ยวบินเองนะครับจะเบิกได้ก็ต่อเมื่อเราบินกลับมาแล้ว แล้วค่อยทำเรื่องเบิกทีหลัง ตัวเลข สามพัน ก็ดี สองพัน ของค่าเครื่องบินก็ดีนะครับก็ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการแจกเงินแต่เป็นการสนับสนุนเรียกว่า ช่วยใช้ช่วยจ่ายว่างั้นเถอะนะครับเราออกเงินไปร้อยบาทภาครัฐช่วยออกสี่สิบบาทเราก็ออกเองหกสิบบาทประมาณนี้นะครับอ่ะ นี่คือจำนวนตัวเลข สามพัน บาทนะครับที่ท่านผู้ชมจะต้องระมัดระวังในการเสพข่าวนะ ต่อไปครับเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาทอันนี้เนี่ยมีเห็นมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วตั้งแต่ช่วง เอ่อ ปลายเดือน กันยายนก็คือ นะครับ ใช้คำว่า เฮเตรียมรับ สี่พัน บาท ทั่วประเทศนะมีการมีการพาดหัวข่าวแบบนี้ด้วยแต่หากว่าเราเข้าไปฟังรายละเอียดแล้วเราจะเห็นว่าก็คือ การเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับและสามว่าแล้วถามว่า สี่พัน มาจากไหน สี่พัน เนี่ยบังเอิญว่ามันพ่วงอยู่สองอย่างก็คือเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม เก้าประเภทกิจการในยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มก็คือ สองพันห้าร้อย บวกกับอีก หนึ่งพันห้าร้อย ของโครงการคนละครึ่ง ที่มันจะเติมเข้ามาในวันที่หนึ่งตุลาเขาก็เลยมีการพาดหัวข่าวว่า เฮเตรียมรับเงิน สี่พัน แต่เมื่อลงลึกรายละเอียดแล้วเราก็จะเห็นว่า ไอ้ สี่พัน เนี่ย มันได้ไม่ทุกคนนะครับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย ก็ได้แค่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มได้แค่เก้าประเภทกิจการนอกเหนือจากนี้ก็อด นะครับ ส่วนไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย ของคนละครึ่งใครไม่ได้สมัครคนละครึ่งมันก็ไม่ได้นะครับหรือถ้ามาตราสามสิบสามมาสมัครคนละครึ่งใหม่เขาก็จะเอาตัวเลข สามพัน มาบวกกับ สองพันห้าร้อย ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย เห็นไหมครับมีท่านผู้ชมถามผมเข้ามาว่าแอดมินจริงไหมคะ เดี๋ยววันที่หนึ่งตุลาจะมีการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนเงิน เจ็ดพันห้าร้อย เอาเงิน เจ็ดพันห้าร้อย มาจากไหนเราก็มานั่งไล่ดูอ่าแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าได้แค่บางคนได้แค่บางกลุ่มแล้วก็อาจจะไม่ได้เต็มจำนวนและที่สำคัญ ของคนละครึ่งไม่ว่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สามพัน มันกดเป็นเงินสดไม่ได้ นะครับมีหนำซ้ำเราจะต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อใช้สิทธิ์ด้วยนะครับอ่านี่คือตัวเลข สี่พัน นะ ต่อไปครับเป็นตัวเลข ห้าพัน ห้าพัน นี้ก็เกี่ยวโยงอันดับแรกเลยไปดึง โครงการเก่ามาก็คือเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือน แล้วก็ไปโยงกับเราชนะโดยใช้คำว่าเราไม่ทิ้งกันกับเราชนะเตรียมโอนเราชนะเตรียมโอนเราไม่ทิ้งกันพร้อมกันทั่วประเทศเข้าบัญชีโดยตรงไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำอะไร แบบเนี้ยนะครับแต่เมื่อเราเข้าไปฟังแล้วอันนี้แหละครับที่ผมเรียกว่าข่าวปลอมปลอมแบบเต็มประดาเลยนะครับถ้าใช้คำว่าเราไม่ทิ้งกันกับเราชนะโอน ห้าพัน บาท สาม เดือนหรือโอน ห้าพัน บาทเนี่ยอันนี้คือปลอมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนเงิน ห้าพัน ที่จะมีโอกาสถูกโยงเข้ามาพาดหัวข่าวด้วยก็คือ เงินเยียวยาของกลุ่มตกหล่นและก็กลุ่มทบทวนสิทธิ์ในมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์เนี่ย คนละ ห้าพัน นะครับส่วนของใครที่อยู่ในจังหวัด เอ่อ สิบสาม จังหวัดแรก ก็จะได้ สอง เดือนแต่เขาจะเอาตัวเลข ห้าพัน นี่แหละมาเล่นข่าวกันนะครับก็ให้ระวังด้วยแล้วกัน ห้าพัน ก็ยังเหลือกลุ่มตกหล่นซึ่งจะโอนทุกวันพฤหัสเพราะนั้นท่านผู้ชมก็ให้ดูนะครับพอใกล้จะถึงวันพฤหัสขึ้นวันจันทร์เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีการพาดหัวข่าวว่า วันที่ เจ็ด ตุลาคมเตรียมเฮรับ ห้าพัน บาทพร้อมกันทั่วประเทศอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเมื่อเข้าไปฟังมันก็คือเงินกลุ่มตกหล่นเงินกลุ่มทบทวนสิทธิ์ที่อาจจะผ่านแล้วก็สถานะเป็นสีเขียว สำนักงานประกันสังคมเขาก็จะโอนทุกวันพฤหัสจนถึงสิ้นปีนะครับอันนี้ก็คือตัวเลข ห้าพัน อีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโครงการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็คือโครงการทัวร์เที่ยวไทย ซึ่งโครงการทัวร์เที่ยวไทยนั้นจะแตกต่างจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันคือจะต้องเป็นการซื้อแพ็กเกจทัวร์กับบริษัททัวร์นำเที่ยว และ เราจะต้องออกเงินเราไปเองผมเคยบอกไปแล้วว่า เราจะต้องออกเงินไปเนี่ยรู้สึกจะประมาณ หมื่นกว่าบาทหรือยังไงเนี่ยนะครับหมื่นห้าหรือยังไงถ้าจำไม่ผิด นะครับถ้าจำตัวเลขผิดขออภัยแต่เอาเป็นว่าภาครัฐจะสนับสนุน ในการท่องเที่ยวของโครงการทัวร์เที่ยวไทยนั้น สูงสุดต่อคนไม่เกิน ห้าพัน บาท ไม่ว่าท่านจะซื้อแพ็กเกจทัวร์กับบริษัทนำเที่ยวกี่บาทก็ตาม แต่ถ้าท่านต้องการ จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท ท่านก็จะต้องเที่ยวให้มันเต็มแม็ก ลองคูณดูนะครับคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาครัฐจะสนับสนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองคูณดู นะครับแต่ว่าไม่ว่าท่านจะ จ่ายไปเท่าไหร่ก็ตามแหละสูงสุดท่านจะได้รับเงินคืนแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่การแจกเงินเพราะนั้นถ้ามีการพาดหัวข่าวว่า ภาครัฐเตรียมแจกเงิน ห้าพัน เนี่ยนะครับก็อาจจะถูกโยงเข้ากับโครงการทัวร์เที่ยวไทยด้วยซึ่งทัวร์เที่ยวชันทัวร์เที่ยวไทยนั้น ยังไม่ประกาศให้ลงทะเบียนนะครับก็คาดว่าน่าจะในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกายนนี้เร็วๆนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ อีกอันหนึ่งที่อาจจะถูกโยงมาด้วย แต่ว่ามันยังเงียบๆอยู่ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีข่าวออกมาเนี่ย มันจะถูก จุดประเด็นขึ้นมาก็คือเงินเยียวยา นักศึกษานิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษา ก็คือระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ปริญญาโทปริญญาปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอก ในส่วนของสถาบันภาคเอกชน นะครับ ซึ่งภาครัฐบอกแล้วว่าจะเยียวยาช่วยเหลือค่าเทอมค่าธรรมเนียมการศึกษาเนี่ย ห้าพัน บาท แล้วก็บางสถาบันยังไม่คืบหน้าแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์ อันนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้ามันมีข่าวออกมาสื่อบางสำนักก็อาจจะเอาตัวเลข ห้าพัน บาท มาเล่นข่าวท่านผู้ชมก็ ระมัดระวังด้วยแล้วกันครับ ต่อไปครับเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทเนี่ยอันนี้แน่นอนครับ ตอนนี้เหลืออยู่โครงการเดียวนะครับ ไม่ใช่ สามพันห้าร้อย สองเดือนของโครงการเราชนะแต่อย่างใด แต่เป็น เจ็ดพัน บาท ซึ่งมันเป็น e-voucher ครับ เป็นการคืนเงินในลักษณะกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ เราจะต้องเอาเงินเราไปใช้จ่ายก่อน แล้วภาครัฐก็จะ สนับสนุนคืนเป็น e-voucher ให้เข้าในแอปเป๋าตัง ก็กดเป็นเงินสดไม่ได้อยู่ดี จะต้องเอาไปรูดซื้อสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเงินที่เติมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น e-voucher สูงสุด เจ็ดพัน บาท ถ้าใช้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ได้ไม่ถึง เจ็ดพัน นะครับ แต่ที่สำคัญเลยสาระสำคัญเลยคือมันกดเป็นเงินสดไม่ได้ และจะต้องเอาไปรูดซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับ ไปสแกนจ่าย กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เท่านั้นนะครับ นี่คือจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายครับที่จะต้องเน้นย้ำกันก็คือกลุ่มเปราะบางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด สองวันที่ผ่านมาผมแจ้งไปแล้วว่ากรมกิจการเด็กและเยาวชนมีการเปิดเผยตารางการโอนเงินออกมา ว่าในแต่ละเดือนตั้งแต่ตุลาคม หกสี่ ไปจนถึงกันยายน หกห้า นะครับ จะโอนเงินวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ มีการวางแผนเอาไว้เข้า เอาไว้คร่าวๆ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางกรมบัญชีกลางหรือว่าพม.ก็จะประกาศแจ้งเปลี่ยนแปลงให้ทราบ แต่ว่าตอนนี้คือต้องยึดตามนั้น แต่ในส่วนของจำนวนตัวเลขนะครับ มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงณวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้พิการ ทั้งหมดท่านยังได้เท่าเดิม ท่านเคยได้เมื่อเดือนกันยา สิงหาตุลาที่สิงหา กรกฎาที่ผ่านมาเท่าไหร่ ตุลาเป็นต้นไปท่านก็ยังจะได้เท่าเดิม ไม่มีลด ไม่มีเพิ่มสำหรับ กลุ่มเปราะบางนะครับ อันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบ ส่วนมาตรการโครงการอื่นๆนะครับ ที่จะออกมาหลังจากนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่แค่มีแค่การเตรียมการแล้วคาดว่าน่าจะมีจากคำกล่าวของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วง ปลายปลายเดือน กันยาที่ผ่านมานะครับ รวมถึง สื่อต่างๆก็เริ่มที่จะ มีการสอบถามมากขึ้นว่าเอ๊ะในช่วงปลายปีนี้ควรจะต้องมีการมาตรการเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนใดอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะดูเริ่มคลี่คลายขึ้นบ้างแต่จำนวนผู้ป่วยก็ยังหลักหมื่นเสียชีวิตวันนี้เป็นหลักสองตัวนะครับตัวเลขสองตัวก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับเป็นข่าวดีเล็กๆแล้วกันก็ภาวนาให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คลี่คลายอย่างแท้จริงเพื่อ พี่น้องประชาชนจะได้ เข้าสู่สภาวะปกติจะได้ประกอบอาชีพนะครับดูแลตัวเองดูแลครอบครัวต่อไปส่วนสถานการณ์น้ำ ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้กับลุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำต่างๆก็ จับตาแล้วก็ติดตามข่าวสารจากภาครัฐให้ดีนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในการติดตามข่าวสารจากภาครัฐไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าการพาดหัวข่าวที่ เชิญชวนทำให้เข้าใจผิดนั้นก็ทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านจะต้องเสียเวลาไปกดตังค์จะต้องเสียเวลาเดินทางเสียสุขภาพจิตต่างๆนานาเหล่านี้นะครับมีความคืบหน้าชัดเจนประเด็นอะไรเดี๋ยวแอดมินจะมาสรุปให้ทราบในโอกาสต่อไป พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ